สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาประกอบ ของเล่นนะครับบัญชีจำเป็นบัญชีจำของเด็กนะครับ นี่นะ ใครที่สั่งมานะ ใครที่ประกอบไม่เป็นก็มาดูคลิปนี้ครับ นี่นะอุปกรณ์ที่ให้มาตามรูปเลยครับ แล้วก็จะจัดมาแบบนี้ นะ ชุดนี้ มันจะไม่เป็นขาแบบนี้นะอันนี้เป็นขาโค้งๆใช่ไหม แต่มันไม่มีมามันจะเป็นแค่ขาตรงเฉยๆนะครับ เป็นขาแบบแป๊บตรงเฉยๆนะดูนี่ เนี่ยจะเป็นขาตรงเฉยๆมาดูขั้นตอนแรกเราก็ จัดเรียงแล้วก็เช็คของตามกระดาษ นะ แล้วก็ใส่ ตัวนี้ นี่นะ มันจะมีอย่างละ6อันนี้ก็6เรามาใส่3ตัวหัวท้าย นะมาดูกัน นี่นะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ข้างบนนะ เนี่ย แล้วก็หันรูนี้เข้าก็ได้เนี่ยมันจะเป็นปุ่มเอาเข้าข้างใน นะแล้วก็ทำ3อันแล้วก็ประกอบเลยนะครับ3อันแล้วเอาที่ใส่เลยอันนี้จะเป็นเอาฝั่งรูขึ้นบนนะ นี่ครับ ก็ใหญ่อยู่นะครับทุกคน ถือว่าใหญ่ นี่หนึ่งชุด เป็นภาพนี้แล้ว นี่นะ เป็นตัวนี้ เป็นวงแล้วจากนั้น เราก็จะขึงผ้าดำคือชิ้นนี้นะครับนี่นะ คือผ้าดำที่เขาให้มาเป็นผ้าวง มันจะเป็นวงกลม นี่นะ เอาตะเข็บขึ้นบนนะครับ อันนี้เอาลงข้างล่างเราฝั่งเรียบข้างบนจะได้สวย จะอยู่แบบนี้ นะครับ จากนั้นให้สปริงมา สปริง นี่นะครับทีนี้สปริงอยู่ในนี้ เอาแบบไปแบบเร็วๆนะ สปริงแล้วก็คล้องให้มัน ดึงตามรูปนะ ตะขอนะครับ ตะขอ มันจะมีสองฝั่ง ให้เอาฝั่งนี้เกาะกับผ้าฝั่งนี้เกาะเหล็กนะครับเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน นะ เราจะดึงทะแยง อย่างนี้ ทะแยงให้ มันได้ฉากนะ ตามที่สุด ดินก็แข็งหน่อยนะครับแนะนำมีครีม นี่ครับ จะประมาณนี้ จากนั้นเราก็ไล่ ใส่ให้ครบนะครับ อ๋อนี่ครับมีตะขอให้นะตะขอไว้ดึงสปริงนะครับนี่นะ นึกว่าไม่มี มันจะแข็งหน่อยนะ มันจะต้องไล่ดึง แบบนี้นะครับ นี่ง่ายเลยครับมีตะขอ ไล่ดึงเกาะเข้าเกาะเข้า เราจะค่อยๆใส่ไปนะครับใส่แบบนี้ อย่าใส่ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ แล้วมันจะสปริงมันจะแข็งเกินไปนะ เราใส่ เห็นไหมใส่ฝั่งนั้นเยอะฝั่งนี้จะแข็งนะครับ โอ้โหแข็ง แข็งมากเลยครับ ต้องดึงให้เข้านะครับ ต้องใช้แรงหน่อยนะ ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็น ใส่ผ้าแดงตรงนี้ ผ้าแดงจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่มันจะมีรอยเว้าตรงดำๆนี่ให้ใส่ตรงขาเสานะครับ คล้องไว้ก่อนนะครับ คล้องกลมก่อน เป็นยางยืดนะครับ จากนั้นให้เอาลงนะครับ นี่เอาตัวนี้ลง ดึงลงข้างล่าง จะได้เกาะนี่นะ แบบนี้ นี่ครับ แล้วก็ดึง นะ แล้วก็ดึงหูนี้ลงข้างล่าง นี่นะให้มันครอบเหล็กอย่างนี้เลย จะได้กลมๆนะ ครอบเหล็กนะครับ เนี่ย กลมแล้วนะครับ ดึง นั่งเลย โอ้ใช้ได้สำหรับเด็กนะครับผู้ใหญ่ไม่แนะนำเท่าไหร่ จากนั้น เรียบร้อยขั้นตอนนี้ ในรูปจะเป็นขานะครับพลิกขึ้นมาใส่ขานะแต่ว่า ขาของเราไม่ได้เป็นแบบนี้นะเป็นขาตรง นะ เราจะใส่ที่หลังก็ได้นะครับขา เนี่ยใส่ที่หลังเราใส่ตรงนี้ก่อน ใส่แท่งบน นะมาดู แท่งบนจะมี6แท่ง นี่เราจะเสียบก่อนหรือเสียบหลังก็ได้ เสียบก่อนก็ได้นะแล้วก็ใส่ให้ครบ นะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เสียบ ไปให้ครบนะครับ ก็ไม่เหลืออะไรแล้วก็เหลือ หัว แล้วก็ใส่หัวไปเลย ใส่หัวไปเลยนะครับ โอ้นุ่ม ร้อย ผ้านะครับ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ผ้า ผ้าจะมีซิป นะฮะฝั่งนี้ลง ใส่ทางไหนก็ได้นะ จะอยู่ข้างนอก ตรงนี้ คล้องไว้หัวหนึ่ง คล้องไว้หัวหนึ่งนะ จะเป็นหูคล้องแบบนี้ คล้องไว้ ตอนนี้เราถอดเสาออกก่อนก็ได้นะครับ ใส่ไม่ได้ นี่นะ เสาออก นี้นะครับ ได้ ร้อย นะ ประมาณนี้ ส่วนข้างล่างนะครับข้างล่างนี่เป็นหูติ่งแบบนี้ เป็นหูมัด เอาก็มัดใส่ขาเสาได้เลยนะครับ หูมัดหงายแล้วก็มัดนี่เลยก็ได้ นะ เขาไม่ทำที่เกาะข้างบนนะ ต้องมามัด ข้างบน ขั้นตอนสุดท้ายคือขานะครับ นี่นะ ขา เขาจะให้ลูกยางมาแบบนี้แล้วก็ปิดทุกตัวนะครับแล้วก็ใส่ นี่นะครับ อาจจะประมาณนี้ มาดูครับ เสร็จเรียบร้อยก็ออกมาประมาณนี้ นะ ใครที่ประกอบเอง นะ สีมันแล้วแต่เรานะครับเราสลับสีก็ได้นะ เนี่ยลูกเปิดก็เข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้เลย ก็แข็งแรงใช้ได้นะครับสำหรับเด็กนะผู้ใหญ่ก็ไม่แนะนำ <laughs> เดี๋ยวขาดนะก็ถือว่าแข็ง ถือว่าเหนียวอยู่ นี่นะครับเป็นแนวทางครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ช่างยาโมดิฟายสวัสดีครับ